แล้วถังใส่น้ำยุใส่อ๋อยุสัน
นี่มาแล้ว พี่กบปกติแหย่ไข่มดแดงนี่มันมีฤดูไหมว่าเขาแบบต้องหากันช่วงไหนหรือมันถึงจะมีเยอะเนี่ย
ใช่ครับมีช่วงฤดู
ช่วงไหนฮะช่วงไหนจะมีเยอะ
ก็จะเป็นช่วงนี้ครับช่วงที่คาบเกี่ยวระหว่างหนาวจะเข้าแล้งแล้วก็ช่วงแล้ง
อ๋อปลายหนาวปลายหนาว
ใช่ครับช่วงนี้กำลัง
ปลายหนาวเข้าหน้าแรงอ๋อมันจะมีมดไข่มดแดงมันจะมีไข่
ใช่ครับเขาจะเริ่มเขาจะเริ่มมีไข่
อ่า แป๊บนึงนะมีอะไรอันตรายไหมต้องต้องระวังอะไรไหม
มันเป็นรังของมันแล้วก็เอาเอาไม้กระทุงให้มันหล่นลงมาใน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 ตะกร้าเนาะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็มาเทใส่ถังน้ำนั่นนั่นว้าย
อ๋อมันก็หล่นลงมาเลยอุ้ยเยอะเยอะอยู่นะ
เราแค่เอามือ
ไหนแล้วมันหล่นลงพื้นเหรอคะ
ตบตบตบ
ไม่ไม่มันมีมันมีถุงรองอยู่
อ๋อ ไม่ทันได้เห็น กูว่าเดินมามองไหนวะ
ดีไม่เดินเข้าไปดูเลยอ่ะ
อ๋อแล้วก็เคาะเคาะเคาะอย่างนี้
อ๋อ
โอ้ยตรงนั้นมีอีกรังหนึ่ง
ไม่แล้วเอามาติดเอามาติดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ติ้ง
ก็โทรมาอาทิตย์ที่แล้วอ่ะก็เลยไปซื้อไอไอโนแมดข้างๆมา
อ๋อ อันนี้คือได้เยอะไหมไม่เยอะนะ
มีแต่ตัว
เออจะเป็นตัวเยอะ
อุ้ยเนี่ยเนี่ยไข่มดแดงเต็มเลยโดนแล้วพี่กบ
อยู่ใน
อุ้ยทำไมต้นนี้มันมีหลายรังจังมันต้นอะไรคะ
ต้นมะม่วงใช่
อันนี้มันเป็นไข่เล็กๆเนาะ
เนาะมันมันไม่ได้เม็ดเม็ดเป่งๆเนาะ
ที่ในตลาดมันจะเป็นอ้วนๆบางที่อ่ะ
เขาฉีดเขาฉีด
อ๋อที่ที่พี่ลี่บอกต้องดูว่าจะได้ไข่เล็กไข่ใหญ่ไข่
ไม่แล้วพี่กบแล้วอันเดิมหมดแล้วเหรอ
คือเราจะไม่เอาหมดครับ
อ๋อให้มัน
เราเลือก
เหลือไว้เป็นพันอีกเหรอ
ถ้าถ้าเราหมดเขาจะทิ้งรัง
อ๋อ
เหลือไว้เหลือไว้ทำไม อย่า ให้เขารู
โอ้ยโอ้ย้โอ้ยมันเหมือน
ให้มัน
ฮะ
แม่แม่แดงร้อง
อ๋ออย่า
ยานั้นยา
อย่างนี้เหรอ
เย
มันกินได้เลยไหมอะพี่กบ
อุ้ยเยอะเยอะ
ลองไหมอ่ะ
ไม่ค่ะมันดูเสี่ยงตายมากเลยค่ะ
ได้ยินใครนะเคยแหย่ไข่มดแดงนะ
คนนี้คนนี้เคย
เออคนอีสานทำเป็น
นะ
เคยเบิ่งจ้าบะแม่นเคยแย่
นี่ โอ้ยแม่โอ้ยอย่าจับพี่โอ้ยมันมดเยอะ
อ๋อเคาะเคาะตัวมันออก
โอ้ยโอ้ย
โดนแย่
ไข่มันยังอยู่ในนี้ปล่อยให้ตัวมันออกไปมันก็จะเหลือแต่ไข่
ใช่ครับ แต่บางตัวเขาก็จะคาบไข่เขาออกมา
อ๋อ
แล้วเราจะแยกมดออกจาก
คือถ้าเราอยากจะแยกแม่มดออกจากไข่เราเราใช้เศษผ้านะครับ
อ๋อเออใช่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 
แกว่งอ๋อ
อันนี้
อุ้ยอย่าเอามือเข้าไปแม่
อันนี้เป็นอาหารชั้นสูงนะเนี่ย
เออใช่เอาผ้าเหวี่ยงตอนนั้น
ก็สูงสิคะอยู่ซะบนนู้นนะพี่กบ
อาหารชั้นสูงอยู่ตรงนู้นค่ะ
เออ
อ๋ออย่างนี
โอ้ย้
อ๋ออย่างนี
โอ้ย้
บางทีในตลาดมันทำไมมันเป็นเม็ดใหญ่คนละพันเหรอคะ
มันอันนั้นคือเขาอาหารเขาสมบูรณ์ครับ
เอาอยู่ในป่าอยู่อะไร
อ๋อ
ใช่ใช่
อย่างงี้ไง
เขาก็เลย
ครับใช่
เพราะมันเม็ดมันเลอะเลยอ่ะ
อ้วน เหมือนว่ามันก็เลยอ้วนอย่างนี้
ใช่ครับ ตอนนี้เขาขายแพงมากนะ
ตอนนี้ขายโลเท่า
โลละสองสามร้อยป่ะเป็นพันเหรอ
อูแพงกว่านั้นอีกครับ
หรอ
สี่ร้อยหรอ
ขีดละสองสามร้อย
ประมาณ
เพราะเขาจะขายเป็นถ้วยๆหรือเป็นกล่อง
ประมาณถ้วยน้ำพริกหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยบาท
งั้นเราไปขายไหมล่ะไม่ต้องมาทำกินหรอก
มันยังเล็กอยู่เลยมันขายได้เหรอครับแบบเนี้ย
ต้มยำปลา อันนี้เรากินครับ
ไปสิคะไปได้ไม่ไปแล้ว
กินนะ เราเราไปยำไข่มดแดงเนาะ
เออไปยำดีกว่า
ไปยำไม่คิดว่าไปยำกับผัด
ทำไมมดแดงตัวเล็กๆมันไข่มันถึงใหญ่
มัน
ว่า
ทำไมอ่ะ
มันก็เหมือนผู้ชายเพราะตัวเล็กก็
ทำไมอ่ะแม่
ไม่แล้วตอนนี้เธอเหมือนนักท่องเที่ยวมากกว่าพวกฉันอีกเธอรู้ตัวไหม
เธอไม่เหมือนเจ้าของไร่
เธอไม่เหมือนเจ้าของเลย เธอเหมือนนักท่องเที่ยวมากกว่าพวกฉันอีก
แล้วทำไมทำไมไข่ใหญ่
อืม
เพราะว่ามันเป็นกินข้าวที่ต้มปลามันจะเป็นไข่แม่เป้งเห็นไหม
อื
อ๋อโอเคถ้าถ้ากินข้าวที่ต้มปลาโอเค
มอืมอืม
ต้มปลามันจะเป็นแม่เป้งเห็นไหม
ได้
มดมันจะฮะ
ต่อไปแบงก์กับมดก็คือ request เมนูข้าวต้มปลาอย่างเดียวเลย แล้วแม่เมื่อกี้เดินผ่านแม่บอกว่าถ้าถามว่าตรงอยู่บ่ออ่ะหมายหมายความว่าไข่ใหญ่ไหม
ไข่มันสมบูรณ์ไข่ใหญ่
อ๋อไข่มันใหญ่ไหม
ไข่ใหญ่ไหม ต่อไปก็ถามเจอเจอถ้าถ้า
อย่างเช่นเขาเขาเขาพูดให้ผู้ใจบักหำตรงนี่ก็คือบักหำใหญ่
ตรงตรง
บักหำตรงเลยไข่มดแดงตรงบักหำตรง
ตรง อ๋อ
ตรง
โอ้ยบักหำตรงนี่สิ
ตรง
บางน้ำตรงก็คือใหญ่เหรอแม่
ไม่ใช่ ลูกลูกอันท่านั้น
ไข่ สมกับเป็นครูอธิบายได้ละเอียด
อ่า
ใช่
คุณครูอธิบายละเอียดไหม แม่เดี๋ยวให้แม่สอนก๊อตจิทำ
เออนี่อันนี้ลวกยัง
เขาไม่รู้อ่ะ
เขาไม่ลวกกันเหรอแต่กินได้
ไม่รู้อ่ะ
อ่า
เลย
จริงเหรอ
จริงเอ้ามันก็ยำมันไม่ได้เอาไปทำสุกอยู่แล้วมันก็จะเป็นมันๆนะ
เออ
มันมันมีรสหวานนิด
เออ
แม่เป็นเรื่องยำนี้ยำแบบไหนแบบปกติทั่วไปสากลหรือว่า
ๆหรือยำของอีสานนี่
สากลละโลกหรือสากลนคร
เป็นไปพร่าเหรอแม่
อืม
ใส่อะไรอีก
เอาฟัง
อ่ะฟังอ่ะแม่บอกฟัง
ไม่ใส่น้ำมะนาวเหรอ
มะนาวใส่ไหมเพราะว่ามันมันมัน
เพราะมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
มันเปรี้ยวอยู่แล้ว
หรอฮะ
มันเปรี้ยวได้ไงวะ
ก็หมดส้มมามดแดงมัน
มันอ๋อมันมีมดอยู่
กินแล้วไม่เห็นเปรี้ยวเลยเมื่อกี้
เปรี้ยว
เนาะ ก็คือก็คือกินเยี่ยว
มดแดงมันเยี่ยว
มดแดง
มดเหรอ
ใส่ไข่มัน
มันเยอะใส่ไข่มัน
แต่ละแต่ถ้าเราจะใส่มะนาวได้ไหม
ได้มันนี่ว่าต้องใส่นี่เถอะ
แต่ มันมดแดงมันเปรี้ยว
ลองกิน
ได
อยู่
ดูเถอะ
้เราต้องชิมก่อนไหมว่าเธอชิมหรือยัง
อย่างเลยแม่ชิมทุกคนชิมสิ
อ่าเธอชิม
เอ้า
อ่ะ
อ้าวทำไม
เขาก็รอกันอยู่
ว่าหรอช้อนนี่ก็หรออิน
เอาเหรอ อ้าวเหรออ้าวกูก็นึกว่าเอากูนึกว่าเราแต่ละคนมาตักชิมดู
แบบ โอ้โห
เค็มไม่ต้ม
แม่เอาบักเน่ามีบักเน่าเหรอ
คนนานๆ
มาเอา
บักหน้าแห่งศีรษะ
เม
รู้ไหม
เผ็ดไหม
เค็มแม่บอกงั้นคนนานๆอืมไม่เค็มกินกับข้าว
เออเอาข้าวเหนียวมา
กำลังพอดี
เอาข้าวเหนียวมาเร็ว
กำลังพอดี
ข้าวเหนียวมา
อุ้ย แม่
ก็มันบ่อส้มอ่ะแม่
คนเอ้ยพอแล้ว
เหรอ
อืม
เค็ม
แม่
เฮ้ยพอแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
ว้าย
พอไหม
เทยเที่ยวไทย